สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มา เมื่อวานนี่ แช่หน่อไม้ไว้ ที่ว่าเฮาเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะ แช่ไว้กับเกลือบาดพี่น้อง บาดนี้สิเอามื้อนี้ เพราะว่ามันข้ามคืนมาแล้วเนาะ ก็สิไปล้างบาดพี่น้อง จั่งสิดองใหม่ ดองมื้อนี้ เฮาสิไปล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออกหรอก ล้างสองน้ำหรือสามน้ำ เฮาล้าง เพราะว่ามื้อคืนเฮาแช่ เฮาหมักกับเกลือไว้แล้ว บาดนี้เฮาสิไปล้างออก พอล้างออกแล้ว เอามาใส่กับน้ำซาวข้าว แล้วก็เอาเกลือใส่ กะเอาเด้อพี่น้อง สิมักเค็มหรือมักจั่งใดก็ได้ ตอนไอ้เฮาเอาเกลือใส่ที่ว่าเฮาน้ำซาวข้าวใส่ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ วิธีดองหน่อไม้มันจั่งสิขาว หน่อไม้จั่งสิบ่ดำ เฮาก็สิเอาน้ำที่เฮาแช่เมื่อคืนนี่ น้ำเกลือน่ะ เอาออกซะก่อน ก็สิเอาไปล้างพี่น้อง เราจั่งเอาน้ำซาวข้าวใส่ เอาน้ำซาวข้าวใส่ก็สุดท้ายแล้วพี่น้อง เราก็เก็บไว้เป็นปี เป็นปีก็กินได้ เพราะมันหนัก แม่นุยกบ่ได้ ต้องเอาน้ำออกซะก่อน ขั้นตอนของเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง หน่อไม้จั่งสิบ่ดำ ล้างจักสองน้ำหรือสามน้ำก็ได้ แต่ว่าแม่นุสิล้างแค่สองน้ำแค่นั้น เราก็สิเอาน้ำซาวข้าวใส่ ขั้นตอนสุดท้ายคือเก็บไว้เลย บาดนี้ใส่ถังใส่หยังไว้เลย ยามสิกินก็จั่งเอาช้อนตักเด้อพี่น้อง อย่าเอามือจกเด้อ อย่าเอามือจกคือตอนนี้ เวลาเฮาไว้หมักไว้ คันเฮาเอามือจกแล้วมันสิอาจสิดำ เอาช้อนตัก เทื่อละพอประมาณที่เฮาแกงนั่นล่ะ สิเอาไปล้าง ล้างน้ำเกลือออก หน่อไม้มันจั่งสิบ่ดำ ไป อันนี้ที่ออกเป็น ไปพี่น้องตามไปเบิ่ง ไปล้าง ล้างออกจักสามน้ำแค่นั้นแหละ เราจั่งเอามาใส่น้ำซาวข้าว ก็เป็นอันว่า ล้างจั่งซี้สามน้ำเด้อพี่น้อง สามน้ำหรือสองน้ำนี่แหละ แล้วแต่ผู้ใด แต่ว่า Menu สิล้างแค่สองน้ำพอ การทำหน่อไม้ดองที่ไม่ให้มันดำเด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้ ล้างสองน้ำแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวใส่เลยพี่น้อง เราก็เก็บไว้ตลอด ยามสิเอามากินก็เอาช้อนตักเทื่อละน้อยออกมา เอาไว้ได้กินไว้ได้ข้ามปีก็ได้พี่น้อง หน่อไม้ส้มขนาดนี้สิบ่ดำเลยสิขาวจั่งซี้ตลอด น้ำสุดท้ายแล้วพี่น้อง เฮ็ดฟ้าวๆ หลานอยู่นำ หลานน้อยนอน เสียดายมัน เอาเมิดๆ ก่อน ไก่ก็ได้ ขั้นตอนสุดท้ายก็เลยน้ำซาวข้าวกับเกลือ จบพี่น้อง เอาไว้ข้างบนก่อน ใส่ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำซาวข้าว เอาน้ำซาวข้าวมาใส่ก่อนพี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง มาพี่น้อง มานี่ขั้นตอนสุดท้ายอีหลี สุดท้ายเฮ็ดหน่อไม้ดอง เกลือ ใส่ไปเลย กะเอาเด้อพี่น้อง แม่นุก็กะเอา เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหน่อไม้มันบ่อันนั่น สิบ่เน่า เฮาก็ใส่ไป นี่แม่นุก็สิเอามาถ้วยหนึ่งก็สิใส่ประมาณครึ่งถ้วยเนาะ มันหลายพอประมาณแล้ว นี่ไฮไลท์ของเฮาที่เฮ็ดให้หน่อไม้บ่ดำ น้ำซาวข้าว ใส่ลงไปเลย นี่แหละแค่นี้แหละพี่น้องเราก็หมักไว้ แต่ว่าแม่ นุสิเอาใส่ถังสีไว้ แล้วก็เอาฝาปิด ให้มันมิดชิด ได้กินไปโดนๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆที่การเข้าชม รับชมการเฮ็ดหน่อไม้ดอง ทำหน่อไม้ดองเด้อพี่น้อง